เอาละครับพ่อตาได้หลานคนไทยเนาะบาทนี่
ไหลเนี่ยเอาไป
บักล่าน้ำมันยาดม เออยาดมนะลูก เออยาดมเล่นมาได้ เล่นบ่ได้เออมามาให้ตู้มาตู้เห็นไม่ได้บ่
ว่าเสียงบ่ อีหยัง
อ่ะระบายสิ ไฟเปิดเดี๋ยวแม่เปิดไฟก่อนนี่ด้วย มันไม่เห็นหูเลย
เตี้ยมันเตะปากเข้า
อะไรลูก
ปากที่ตัว
โอ้อันนี้อันนี้ยาลูกเล่นมาได้ เล่นมาได้
เตะปากหัวมึงเหรอ
อะไรลูกจะเล่นอะไร
ขาเลย
เออ โอ้โหหมดเลย เอาโอ้รถเท่าไหร่ อืมหมดแล้ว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  หมดแล้ว
สีชมพูทีนี้
สีชมพูรถสวยรถงามรถงาม อืม
ช่วยต้านกลิ่นอับ